ยามดีก่อนเพราะขึ้นมาปุ๊บมันจะแบบทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะ very good ทุกอย่างมันจะ very good มากเลยคุณแม่นะจ๊ะก็ กล้องพร้อมหรือยังอ่ะกล้องพร้อมหรือยังตอนนี้กล้องพร้อมขาตั้งพร้อมนะฮะแม่เองก็พร้อมนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าขนลุก อันนี้ผมขอชื่นชมนิดนึงเลยแล้วกันนะสำหรับงานของคุณไรอัลเนี่ยคือมาแบบแน่นมาแบบทุกพื้นที่บางครั้งเวลาผมไปคอนเสิร์ตเนี่ยจะเฉพาะพื้นที่ด้านหน้าอันนี้ด้านข้างด้วย อันนี้ด้านข้างด้วยติดขอบเวทีด้วยเดี๋ยวอีกสักนิดตรงบันไดก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าความนิยมนะครับของคุณไรอัลเนี่ยก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับดังนั้นวันนี้เนี่ยทุกคนจะได้เต็มอิ่มกับมินิคอนเสิร์ตครับที่คุณไรอัลนั้นจะมามอบความสุขให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนอึดใจเดียวเท่านั้นอึดใจเดียวเท่านั้นหายใจเข้าลึกๆนะครับคุณไรอัลตอนนี้อยู่ด้านหลังแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเรียกว่าท่านที่รออยู่ด้านหลังเวทีนะครับได้แต้มก่อนทุกคนพร้อมกันเลย list เพลงมาแล้ว list เพลงมาแล้วโอ้โห spoil เลยนะฮะ วันนี้เต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะครับผมแอบเห็น list เพลงแล้วแต่ละเพลงนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าใครมีความรู้สึกว่าเริ่มเวียนหัวเริ่มวิงเวียนนะครับดื่มน้ำหวานรอได้เลยยาดมพร้อมน้ำหวานพร้อมเพราะว่าผมว่าด้านหน้าจะต้องลุกขึ้นเต้นแล้วแหละเพราะ list เพลงแต่ละเพลงนั้นสะใจอย่างแน่นอนก่อนที่จะไปเจอขออนุญาต sound check กันก่อนนิดนึงครับด้านหน้าด้านข้างด้านบนพร้อมหรือยังครับที่จะไปเจอคุณไรอัลถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆสักทีหนึ่งแล้ว ไม่รอช้าเลยดีกว่าครับสำหรับบนเวทีแห่งนี้มอบกันต่อเลยครับและต้อนรับกับคุณไรอัลกาจบัณฑิต
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ